คุณอาจคิดว่า สองพันหนึ่ง A Space Odyssey ที่คุณเคยดูนั้นคือเวอร์ชั่น final เลยใช่ไหม แต่ความจริงคือนี่ไม่ใช่เวอร์ชันแรก นี่คือรอบปฐมทัศน์ สองพันหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยมีความยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นาที และผลตอบรับก็อย่างที่รู้กันเนาะ คนดูเดินออกนักวิจารณ์สับเละ บางคนก็บ่นว่ามันช้าและน่าเบื่อเกินไป ผู้กำกับส่วนใหญ่อาจจะโกรธหรือไม่ก็ปกป้องผลงานตัวเองสุดชีวิต แต่ไม่ใช่กับสแตนลีย์ Kubrick นะครับ ทันทีที่หลังจบรอบปฐมทัศน์ เขาก็ไม่ได้พักผ่อนหรือฉลอง แต่เขากลับเข้าไปในห้องตัดต่อด้วยตัวเอง และลงมือทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาตัดหนังของตัวเองทิ้งไป สิบเก้า นาที ฉากที่ตัดออกส่วนใหญ่คือฉากที่ทำให้หนังนั้นดำเนินไปอย่างเชื่องช้า เช่นฉากเตรียมการปล่อยยาน ฉากได้บินอวกาศทำกิจวัตรประจำวัน หรือบางส่วนของฉากเดินในอวกาศ เพื่อเร่งจังหวะของหนังให้กระชับขึ้น นี่คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดและน่าทึ่ง มันแสดงให้เห็นว่า Kubrick นั้นไม่ได้ยึดติดกับอีโก้ของตัวเอง แต่เขาก็ยึดมั่นในประสบการณ์ของผู้ชมด้วย และไอเวอร์ชันหนึ่งร้อยสิบแปด นาทีนี้ก็เกือบกลายเป็น Lost Media นะครับ ปัจจุบันนี้เวอร์ชันนี้ยังมีอยู่ แต่ถูกเก็บไว้ให้ครอบครัว Kubrick และพวกเขาก็ตั้งใจปิดล็อกเก็บไว้ถาวร จะไม่มีวันออกมาสู่โลกภายนอกอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกัน จริงๆก็อยากให้ปล่อยออกมาเป็น deleted scene นะเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าฉากที่ว่านี่คือฉากแบบไหนนะครับ